เปิดลิสต์ดาราสาวอดีตมิสมอเตอร์โชว์สวยแซ่บปังปุริเย่ ยังเป็นเวทีที่สาวๆหลายคนให้ความสนใจเข้าประกวดทุกปีสำหรับเวทีการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 43 ค่ะ จัดที่เมืองทองธานีในช่วงวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2565 นะคะ ซึ่งในอดีตนับว่าเป็นประตูสู่วงการบันเทิงของดาราสาวหลายๆคนเลยค่ะ วันนี้เลยขอพาไปส่งดาราที่เคยเป็นอดีตมิสมอเตอร์โชว์มีใครกันบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่น้ำฝนกุลนัฐปรียวัฒน์ได้รับรางวัลตำแหน่งชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการประกวดเวทีมิสมอเตอร์โชว์ไทยแลนด์เมื่อปี 2538 นะคะ และนั่นทำให้น้ำฝนได้ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิง ทั้งงานหนังงานละคร ผู้จัดละคร ปัจจุบันแต่งงานมีลูกสาวสุดน่ารักกับสามีชาวต่างชาติเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คนต่อมาก็สวยแวบไม่แพ้กันเลยค่ะสำหรับโอ๋ภัคจิรา พศวงศ์เคยได้รับรางวัลตำแหน่งชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการประกวดมิสมอเตอร์โชว์ไทยแลนด์เมื่อปี 2539 ต่อมาก็ได้ก้าวเข้ามาเล่นละคร และแจ้งเกิดในบทร้าย ถือว่าเป็นนางร้ายหน้าสวยในตำนานเลยค่ะ ที่สุดปังมากในเวลานั้น มาที่นางเอกสาวเอ๊ะ อิสริยาสายสนั่น ได้ตำแหน่งชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการประกวดเวทีมิสมอเตอร์โชว์ไทยแลนด์ 2540 เป็นอีกหนึ่งอดีตนางเอกตัวแม่นะคะ ที่เล่นละครเรื่องไหนก็ดังไปทุกเรื่อง แต่ตอนนี้สาวเอ๊ะ ได้ไปเรียนต่อและก็ผันตัวเองเป็นผู้จัดละครให้กับช่อง 8 ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาก็ปังไม่แพ้กันสำหรับเข็มรุจิราช่วยเกื้อ ได้รับรางวัลตำแหน่งชนะเลิศอันดับที่ 1 ในการประกวดเวทีมิสมอเตอร์โชว์ไทยแลนด์ 2541 ด้วยบุคลิกสวยสง่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง ต่อมาเข็มก็ได้เข้าสู่วงการบันเทิง ทั้งดารานางแบบที่มีงานเข้ามาทุกรูปแบบค่ะ ทั้งนางเอกละคร นางร้าย ตีบทแตกกระจาย และยังคงรับงานละครอยู่จนถึงเวลานี้นะคะ ปิดท้ายที่นางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ ได้รับรางวัลรองอันดับ 1 Miss Motor Show Thailand 2541 ในปีเดียวกันกับที่เข็มรุจิราค่ะ ซึ่งหลายคนยังไม่ทราบว่าสาวชมก็แจ้งเกิดมาจากเวทีการประกวดเช่นกัน เพราะด้วยความสวยความน่ารักสดใส จนได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของช่อง 7 และมีละครหลายเรื่องที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ทุกวันนี้แม้แต่งงานมีลูกแล้วนะคะ แต่สาวชมก็ยังปังปุริเย่ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ